ครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาซ้อมนะครับ ในกติกานะครับ ซ้ายชนซ้ายนะครับ นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ซ้ายมาแล้วนะครับ แต่ซ้ายของผมนะครับ เป็นซ้ายอีกแบบหนึ่งนะครับ ไปครับ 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 อ่า แต่ซ้ายของผมนะครับ ยังไม่ขึ้น จะเป็นซ้ายอีกแบบหนึ่งนะครับ เรามาดูกันนะครับ ซ้ายของผมน่าจะเป็นม้าซ้ายนะครับ ม้าซ้ายโคนใน โคนในผลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ทิ่มไปเลยครับ เป็นม้าซ้ายคนในผลนะครับ เป็นการ ปรับปรุงนะครับ ปรับรูปหมากนะครับ โดนทิ่มสูงตำแหน่งนี้นะครับ <coughs> ทิ่มสูงตำแหน่งนี้นะครับ กินเข้าไปนะครับ กินเข้ามาในตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ตำแหน่งนี้เอาไงต่อครับ กินโคนฟรีไหมกินโคนฟรีไหม เบี้ยสูงม้าซ้ายนะครับ ตำแหน่งนี้เราจะ แก้ด้วยรูปอะไรดีครับ เดินม้าไปจับนะครับ เดินม้าไปจับนะครับ จับโคน จับโคนขุนขึ้นมานะครับ กินนะครับ กิน โคนวิ่งขึ้นไป ไปครับ โคนไปครับ มาแล้วครับ สูงตำแหน่งนี้นะครับ กินตัดเข้าไปก่อนครับ โคนไปครับ ขุนมาแล้วนะครับ ไปครับ แล้วก็ตามตามคำเชิญนะครับของพี่ซันนะครับว่าเรามาเล่นกันแบบซ้ายนะครับ ขึ้นม้าซ้ายให้สมบูรณ์แบบก่อนนะครับ จะปรับขบวนท่าเป็นอะไรก็ว่ากันนะครับ เป็นม้าซ้ายชนม้าซ้ายนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ พอเรือมาแล้วนะครับ ขึ้นขุนไปก่อนนะครับ จะซ้อนเรือนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ จะซ้อนเรือนะครับ ต่อม้าไปเลยไหมครับ กินตัดไปก่อนนะครับ เราทำลายฐานนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ขึ้นเบี้ยไปครับ นะครับ ตอนนี้เราตึงกำลังไว้นะครับ ขึ้นโคนมานะครับ ขุนมาผูกเรือไว้ก่อนนะครับ เรือพร้อมที่จะซ้อนแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้เรือแรกเรือนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถอยม้านะครับ ทำนี้ก็ปรับขบวนท่านะครับ ม้านะครับ สีขาวนะครับ สามารถไปยืนตำแหน่งที่ งองูนะครับอ่า จับกินสองหนึ่งนะครับ และเม็ดนะครับของสีขาวนะครับ ก็สามารถไหลขึ้นไปได้นะครับ ตามช่องนะครับ ตามช่องของเบี้ยสูงนะครับ เม็ดขึ้นไปตำแหน่งคอควายสามแล้วก็ยาวไป งองูสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สีขาวนะครับ เลือกที่จะนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ต้องไปนะครับ มาไปจับโคนก่อนครับ โคนหนึ่งตัวเริ่มมีปัญหานะครับ เป็นยุทธวิธีนะครับ การสับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่นะครับ พอเราลงไปกลายเป็นบ้องกัญชานะครับประมาณนี้นะครับ ขึ้นต้นเป็นม้าซ้ายนะครับ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เพื่อเข้าโจมตีนะครับ มือหนึ่งออสเตรเลียของเรานะครับพี่ซันนี่นะครับ เป็น ฉายาเทพม้าซ้ายนะครับเพราะแกชอบเล่นม้าซ้ายอย่างเดียวนะครับ หลังๆมาก็แนะนำนะครับ ให้พี่แกลองเล่นหลายๆอย่างนะครับ เดินม้ามาในตำแหน่งนี้นะครับ ต่อไปน่าจะแลกเรือกันหมดนะครับ ดูแล้วนะครับว่าเรือสองลำแต่ก็โอเคครับเพราะว่า แลกก็แลกนะครับ ม้ากินไปก่อนเลยครับ ตำแหน่งนี้เราน่าจะกินเรือก่อนนะครับ กินเรือก่อน กินเรือก่อนนะครับ กินเรือเข้าไปก่อนนะครับ ลุกไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเราค่อยกินโคนนะครับ จะมีตำแหน่งไล่เรือนะครับแล้วก็จับเบี้ยนะครับ สองจังหวะนะครับ จับเบี้ยนะครับจับเม็ดนะครับไล่เรือนะครับ เรือนะครับต้องกลับไปผูกเบี้ยนะครับ กลับไปผูกเบี้ยแล้วนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับ ลอยเบี้ยได้ไหมครับ ขึ้นเม็ดไปก่อนนะครับ ม้าเรายืนสวยนะครับขึ้นเม็ดไปก่อนนะครับ จะมีจังหวะลอยเบี้ยใส่ให้คนกินนะครับ สีดำนะครับเลือกที่จะกิน เบี้ยขึ้นมานะครับดึงคนขึ้นไปนะครับ เข้าไปยืนตำแหน่งนะครับ จังหวะนี้ตามความคิดเห็นของผู้บรรยายนะครับไก่เก้าฟ้านะครับ สีดำนะครับเริ่มเป็นรองทางหน่อยๆนะครับ จะเอาโคนขึ้นมาไล่แล้วนะครับ จะเอาโคนขึ้นมาไล่แล้วนะครับ พอมาตัวนี้นะครับมีปัญหานะครับ โคนขึ้นมาไล่ก็ จังหวะนี้นะครับน่าจะเอาเรือ มาส่องนะครับ ส่องม้าไหมครับ เราเรือมาส่องม้าก่อนนะครับ เดินเรือมาส่องม้านะครับ พี่ซันเลือกที่จะกินนะครับ ตำแหน่งนี้เราน่าจะเอาเรือกินนะครับ เพื่อให้เบี้ยนะครับ มีปัญหานะครับ ไปครับ ม้าเรากลับมานะครับ ม้าต้องกลับนะครับ แต่กลับตอนไหนดีครับ ตอนนี้โดนไล่ม้านะครับ ขอเช็คก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มากลับไปตำแหน่งเดิม มากลับไปตำแหน่งเดิมนะครับ ม้าน่าจะกลับไปตำแหน่งเดิมนะครับ ถ้ากลับไปที่ตำแหน่งงองูนะครับ งองูสี่จะไปขวางทางเม็ดนะครับ จังหวะนี้สีดำก็ต้องเดินม้านะครับ ไปผูกเบี้ยนะครับ ใช่ครับ เดินม้าไปผูกเบี้ยนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับ เดินเม็ดขึ้นไปนะครับ เดินขุนนะครับ อืม เดินขุนตำแหน่งนี้นะครับ ขุนเราอยู่ตากดนะครับ เออตาลุกนะครับ หลบนิดนึงนะครับ อืม ขวางตาม้าไหมเนี่ย โคนขึ้นมานะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ จะเอาโคนขึ้นมาต่อนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ เราคงไปต่อนะครับ ไปต่อครับ นะครับ ตำแหน่งนี้ไล่ม้าครับให้เสียตำแหน่งไปก่อนนะครับ ก็พยายามเข้าโจมตีนะครับ สีดำอย่างหนักนะครับ หนักแค่ไหนก็ไม่รู้นะครับ โจมตีไว้ก่อนนะครับ ทำยังไงนะครับจะเอาเรือออกไปเล่นนะครับ อุปสรรคนะครับเบี้ยตรงนี้มันขวางนะครับเบี้ยที่อยู่ตำแหน่งขอไข่หกนะครับ ถึงเรือออกไปได้อ้อมไปก็ ยังทำอะไรไม่ได้ครับม้าผูกเบี้ยนะครับ น่าจะต้องสลายนะครับ ตำแหน่งนี้ถ้าม้าหนีนะครับผมจะปักโคนลุกเข้าไปนะครับ โคนสีดำนะครับก็จะหลุดตำแหน่งนะครับ ก็จะมีแต้มนะครับ ตามสัญญาที่ว่าไว้นะครับ ม้าซ้ายชนม้าซ้ายนะครับ ขึ้นเต็มรูปแล้วจะ ยังไงต่อค่อยว่ากันนะครับ เดินม้ามาต่อนะครับ มาต่อจังหวะนี้แล้วเราโยนโคนขึ้นไปก่อนได้ไหมครับ นะครับ โยนโคนลุกไปก่อนหนึ่งทีนะครับ สีขาวต้องสีดำต้องถอยขุนนะครับโยนโคนขึ้นไปตำแหน่ง ยอหญิงห้านะครับลุกไปหนึ่งทีนะครับ เม็ดเรากันไว้แล้วครับขุนต้องหลบนะครับ หลบแล้วก็เอาม้านะครับ เอาม้ากินโคนนะครับไปครับ ตำแหน่งนี้นะครับสีดำพลาดแล้วนะครับ ไปครับ โคนฟรีหนึ่งตัวนะครับ ถ้าขึ้นขุนมาติดม้าก็จะเอาม้ากลับมาลุกหนึ่งทีนะครับ เพราะเรามีตำแหน่งโคนที่ขาดอยู่นะครับ ม้าสีดำสามารถไปลุกได้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ต้องระวังนะครับ มหาเทพลันจวนนะครับเข้ามาชมด้วยนะครับ ท่านมหาเทพก็เป็นนักหมากรุกฝีมือดีอีกท่านหนึ่งนะครับ เดินขุนเข้ามานะครับเดินมากลับมาลุกนะครับ เดินมากลับมาลุกอีกหนึ่งทีนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ กินเอาคนกินเบี้ยได้ไหมครับ เอาคนกินเบี้ยนะครับ เอาคนกินม้านะครับขอโทษนะครับขอประทานอภัยนะครับ กินเข้าไปก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ โยกม้ากลับไปนะครับ กลับไปจับกินเบี้ยนะครับ อาจจะม้วนกลับมานะครับมากินเบี้ยตรงกลางกระดานนะครับ ม้าสีดำนะครับต้องจับเบี้ยไว้นะครับผูกเบี้ยไว้ครับเป็นภาระนะครับ การใช้ตัวหมากนะครับถ้าเราต้องใช้ตัวใหญ่นะครับ มาผูกอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นเบี้ยเดี่ยวนะครับ ทำให้ หมากไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้นะครับ ตำแหน่งแบบนี้นะครับ กลับนะครับ กลับมานะครับ กลับมากินเบี้ยนะครับกลับมาจับเบี้ยนะครับ กลับมาจับเบี้ยนะครับ พี่ซันของเรานะครับมือหนึ่งออสเตรเลียของเราเริ่มแย่แล้วนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ จะกินเบี้ยคนละตัวนะครับ ก็ต้องให้นะครับต้องให้นะครับ ไปครับ เอาม้าไปครับ สีดำนะครับ กินเบี้ยเราแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เรา โคนกินเบี้ยนะครับ ม้าสีดำขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็รอเวลานะครับบีบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลุกหนึ่งทีนะครับ หลบนะครับ เอาขุนหลบนะครับ เอาม้าปิดขุนหลบดีกว่าครับ เพราะม้าเรากันตามม้าอยู่นะครับ ไม่ให้ม้าดำได้ออกนะครับ มาจับกินนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ขึ้นขุนไปได้ไหมครับ ขึ้นขุนไปนะครับ อีกทีนะครับ ขังเรือนะครับ จังหวะนี้นะครับ เทพซันของเรานะครับ มือหนึ่งออสเตรเลียของเรานะครับ เรือนะครับ ไปชนภูเขาน้ำแข็งนะครับ ไม่สามารถแล่นออกกลางทะเลได้นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ตาต่อไปนะครับดูครับ หมากสีดำนะครับพี่ซันของเรานะครับ จะแก้ไขได้ยังไงนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าโหดไปหรือเปล่าครับ ยังไม่กินนะครับ ยังไม่กินนะครับ กินเรือครับเรียบร้อยนะครับ กินเรือเราเสร็จแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ต้องกินนะครับเป็นไฟบังคับนะครับ มาแล้วครับ ไปต่อนะครับ ให้กินสองนะครับ ไปครับ เอาม้ากินสองไหมครับ เอาเม็ดมาต่อนะครับ ต่อเราก็จำเป็นต้องกินนะครับ ไปครับ โคนกลับมาก่อนนะครับ ขุนมาเองนะครับ แม่เจ้ากล้วยทอดนะครับ ถอยนะครับถอยนะครับ ขุนมาเองนะครับ ไปครับ ขุนขึ้นไปครับ ม้ามานะครับจะมาลุกนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับลุกไปทีนึงครับ เราอาจจะเอาเรือนะครับเรือตัดม้านะครับ เรือตัดม้านะครับ กินเข้าไปครับ ปลดอาวุธนะครับ จังหวะนี้ต่อไปก็คือ รายการหงายนะครับ เอาขุนมาติดไหมครับไม่ติดนะครับ ไปครับ หงายครับ หงายเข้าไปอีกครับ เรียงหงายเข้ามานะครับ ต่อนะครับ ต่อก็ต้องกินนะครับ โคนกลับมาครับ อ่าขึ้นไปหงายให้เลยนะครับจะได้นับกันนะครับ อ่า ก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ชอบใจกดไลค์นะครับ ถูกใจกดแชร์นะครับ แต่ให้แน่นะครับทั้งไลค์ทั้งแชร์นะครับ ซับสไครบ์เรียบร้อยเลยนะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ